ว้าว สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะ โอ้วันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยโอ้แล้วมีควายสีชมพูสีส้มด้วยว้าวเนี่ยเป็นของเล่นทั้งหมดเลยนะ ของเล่นที่มันเดินได้แล้วก็มีเสียงมีไฟด้วยนะ นี่เช่นตัวนี้ฮ่าฮ่าเห็นไหม เป็นพี่วัว นี่ไปเดินเลย นี่นะตัวต่อไป นี่ เป็นพี่ควายสีชมพูนะ ว้าว เดินไปเลย เห็นไหมเป็นสีส้ม ฮ่าฮ่าหางกุดควายหางกุด ไปปล่อยเดินไป เอา นี่พี่ช้างตัวใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะเห็นไหม เปิดเราไปเปิดให้ดูกันนี่ว้าว นี่มีงาด้วยสวยมาก ไปเลย โอเคแล้วก็นี่ พี่ม้าลายวู้ มีเพื่อนนี่มีเพื่อนเป็นพี่ม้าแล้วหน้าตาเหมือนกันแค่ต่างสีอันนั้นม้าลายอันนี้ม้าธรรมดานะคะ ว้าวรักกันไป นี่ เฮ้ยอันเนี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ไดโนเสาร์เหรอ ว้าย โอ้โห เหมือนจริงมาก ไปอ่ะแล้วนี่ตัวสุดท้าย พี่ Lion เจ้าสิงโต โอ้โห เดินไปเลย ไป มา เป็นไงเต็มไปหมดเลยเห็นไหมล่ะเจ้าของเล่นเดินได้เนี่ย น่าสนุกมากมากเลย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะเด็กๆ บ๊ายบาย